คุณผู้ชมคะนับถอยหลังแล้วนะคะกับการที่จะมีถ้อยแถลงโดยตัวแทนของฝ่ายไทยและกัมพูชานะคะต่อองค์คณะผู้พิพากษาศาลโลกในสัปดาห์หน้ากรณีที่กัมพูชายื่นคำร้องขอให้ตีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารปี 2505 ค่ะหนึ่งในคำร้องของกัมพูชาก็คือต้องการให้ตีความเรื่องพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารหรือ vicinity โดยต้องการให้ฝ่ายไทยถอนทหารออกจากพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารฝ่ายกัมพูชายึดแผนที่ของฝรั่งเศสนะคะโดยอ้างว่าพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรรอบๆปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชาค่ะขณะที่ฝ่ายไทยเตรียมที่จะยื่นเพื่อที่จะตอบโต้ในเรื่องนี้นะคะบอกว่าในประเด็นนี้กัมพูชาไม่เคยทักท้วงมาก่อนหน้านี้จนกระทั่งเกิดคำร้องต่อศาลโลกในครั้งนี้ ติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
คำพิพากษาในปี 2505 ของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ นอกจากระบุให้ปราสาทพระวิหาร อยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชาแล้ว ยังมีคำสั่งให้ไทยต้องคืนวัตถุโบราณ และถอนกำลังออกจากพื้นที่ใกล้เคียง หรือวิซินิตี้รอบตัวปราสาท โดยไม่กำหนดรายละเอียด ของพื้นที่ที่ต้องปรับกำลังออก เกือบ 4 สัปดาห์หลังศาลมีคำตัดสิน คณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดพื้นที่ใกล้เคียงรอบตัวปราสาท ที่ต้องปรับกำลังออก ให้มีระยะห่าง 100 เมตรจากทางตะวันตกของตัวปราสาท และทางทิศเหนือ ให้ห่างจากบันไดนาค 20 เมตร พร้อมสร้างรั้วลวดหนาม กำหนดแนวเขตของกัมพูชา คำร้องให้ตีความคำพิพากษาของกัมพูชา เพื่อกำหนดพื้นที่ใกล้เคียงรอบตัวปราสาทใหม่ ถูกนักกฎหมายระหว่างประเทศของไทยเห็นว่า ไม่ใช่เป็นการเสนอขอตีความ แต่เป็นการรื้อฟื้นคดีขึ้นใหม่
คดีเก่านี่ไม่จำเป็นต้องตีความอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะฮะเพราะว่าเขาสงสัยเรื่อง vicinity vicinity ก็ตกลงกันไปแล้วว่าอยู่ตรงนี้คือบริเวณของตัวปราสาทนี่แล้วก็กั้นไปแล้วล้อมรั้วไปแล้วนะฮะแล้วก็เขาก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรเลยเสียนุก็ขึ้นมาทางบันไดหักเอาพาเอาเจ้าหญิงโมนิกปีนป่ายขึ้นมาตามลำพังนะขึ้นมาได้ถึงปราสาทพระวิหารพออกพอใจมาก ได้ฉลองชัยชนะ ในคดีปราสาทพระวิหารเขาก็ได้ตัวปราสาทพระวิหารมาแล้วและบริเวณใกล้เคียงก็ได้ด้วยเราไม่ได้ให้เฉพาะตัวปราสาทและพื้นที่เราให้บริเวณใกล้เคียงไปด้วยบริเวณติดต่อต่อเนื่องใกล้เคียง ที่เราเรียกว่า vicinity เราก็แปลความมาอย่างนั้นเขมรก็ยอมรับการตีความของเราแล้วเขาไม่ได้โต้แย้งอะไรเลย
Vicinity เนี่ยก็คือพื้นที่ ที่ทั้งคู่รับกันมาหลังปี 05 แล้วก็ทางฝ่ายกัมพูชาก็ไม่ได้มี โต้แย้งคัดค้าน นะ ก็เหมือนกับ subsequent conduct ทางปฏิบัติภายหลังของทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ย ก็รับเท่านั้นแหละ เท่าที่ทางกัมพูชาเนี่ย คือผมเคยเขียนบทความแล้วผมก็บอกว่าทางปฏิบัติภายหลังของฝ่ายกัมพูชาเนี่ย ได้ยืนยันได้อธิบายว่า vicinity เนี่ยอยู่ตรงไหนชัดอยู่ในตัวแล้ว นะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ทางกัมพูชาก็ต้องโต้แย้งคัดค้าน ไม่รับอะไรโอ้มาตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่ปี 05 หลังเท่านั้นมาแต่ก็ไม่เคยมี นะก็เพิ่งจะมีข้อพิพาทกรณีที่มีการนำปราสาทวิหารไปขึ้นมรดกโลกนั่นเอง
หลังขึ้นทะเบียนมรดกโลกในปี 2551 กัมพูชาขอตีความคำพิพากษาศาล เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2554 ให้ศาลกำหนดเส้นเขตแดนรอบปราสาท ตามที่ระบุในแผนที่ฝรั่งเศส หวังเข้าบริหารจัดการพื้นที่ของไทย ที่อยู่รอบปราสาท หลังการขึ้นทะเบียนมรดกโลก ในคำพิพากษาเมื่อปี 2505 ศาลยอมรับว่ามีปัญหาในเรื่องความถูกต้อง ของเส้นเขตแดนในแผนที่ฝรั่งเศส และเห็นว่าแผนที่ที่พิมพ์ขึ้น ในปีคริสตศักราช 1908 ไม่ได้รับความเห็นชอบ จากคณะกรรมการปักปันเขตแดนผสมชุดแรก ซึ่งได้ยุติการทำหน้าที่ไปก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ยังไม่มั่นใจ ต่อแนวเขตที่ทำขึ้นในแผนที่ ทำให้รองศาสตราจารย์ประสิทธิ์เชื่อว่า มีความเป็นไปได้ไม่มากนัก ที่ศาลจะตัดสินเส้นเขตแดน ตามที่ระบุไว้ในแผนที่ฝรั่งเศส เสริมสุขกสิติประดิษฐ์ ไทยพีบีเอส รายงาน
อีกด้านหนึ่งนะคะมีความเห็นจากนักกฎหมายระหว่างประเทศอีกท่านหนึ่งค่ะที่มองว่าครั้งนี้ศาลโลกก็คงจะไม่น่าตีความนอกเหนือไปจากคำพิพากษาที่ออกมาเมื่อปี 2505 ที่ระบุว่าพื้นที่ปราสาทพระวิหารและพื้นที่ใกล้เคียง หรือว่า at the temple or its vicinity เป็นพื้นที่ของกัมพูชาแล้วนะคะ ครั้งนี้ไม่น่าจะตีความไปถึงแผนที่1:200,000 ตามที่กัมพูชาต้องการค่ะ
ผมไม่ได้เห็นข้อต่อสู้นะของไทยเพราะว่าศาลโลกบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเผยเดี๋ยวจะเสียรูปคดีนั้นก็เดาเองว่าในเมื่อ คุณบอกว่าเราไปอยู่ในดินแดนของคุณเนี่ยนะฮะก็ต้องถามว่าดินแดนของคุณคืออะไร ศาลบอกที่เพียงว่าปราสาทพระวิหารศาลไม่เคยบอกว่าดินแดนข้างเคียงเป็นของเพียงแต่บอกว่าถ้าทหารไทยอยู่ใน at the temple or its vicinity แล้วก็ให้ถอนออกมาเพราะนั้นถามว่าเมื่อ 49 หรือ 50 ปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งเลยเราถอนทหารหรือเปล่าเราถอนแล้วกัมพูชานี่โต้แย้งบอกผมไม่เคยรู้เป็นทางการว่ากัมพูชาโต้แย้งว่าเราไม่ได้ถอนทหารเวลานี้ผ่านมา 49 ปีทำไมคุณถึงจะมาโต้แย้งเราจะใช้วิธีคิดแบบเดิมที่เราโดนได้ไหมว่า ศาลเดิมเนี่ยบอกเราว่าในเมื่อมันไม่ถูกต้องคุณต้องโต้แย้งคุณไม่โต้แย้งฉันปิดปากเธอกรณีเนี่ย ฉันปิดปากเธอได้ไหม49 ปีทำไมเธอไม่โต้แย้ง เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าศาลไม่สามารถที่จะตีความฝืนหรือโต้แย้งกับคำพิพากษาเดิมคำพิพากษาเดิมถ้าพูดถึงดินแดนเฉพาะตัวปราสาทพระวิหารเท่านั้น ไม่ใช่ตรงอื่นที่เป็นของกัมพูชา นั้นในการที่เขาร้องขอไปว่าเขาใช้คำพูดที่อ่านแล้วหมายความว่าเขาต้องการ 4.6 ตารางกิโลเมตรเพราะก็บอกว่า area ที่มีอยู่นั้นคือ area ที่ delimit แปลว่ากำหนดโดย line on the map map ไหน map ที่เขาใช้ฟ้องคดี แต่นี่เป็นความเห็นของผมเนี่ยอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกับรัฐบาลนั้นโดยสรุปผมคิดว่า เราเนี่ยไม่ควรจะกังวลไปในอนาคตในล่วงหน้าว่าเราจะแพ้คดีมันไม่มีคำว่าแพ้ฮะเพราะว่า มันไม่ใช่ตัดสินให้ใครให้ชนะให้แพ้ตัดสินว่าความที่โต้แย้งมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าไม่โต้แย้งก็ไม่ต้องตัดสิน นะแล้วก็ที่ผมมีความเชื่อมั่นส่วนตัวคือว่า ศาลไม่สามารถจะตัดสินใหม่ฝ่าฝืนกับคำที่ใช้เดิมเท่านั้นคำที่ใช้เดิมบอกตัวปราสาทพระวิหารมันท่านจะมาตัดสินว่าดินแดนตรงนั้นตรงนี้เป็นของนี่ผมว่าทำไม่ได้ถ้าสมมติตัดสินออกมาอย่างนั้นจริงๆนะฮะผมคิดว่าเราสามารถจะโต้แย้งได้ว่าเอ๊ะคุณทำเกินอำนาจในเมื่อคุณทำเกินอำนาจเนี่ยผมก็ไม่ต้องเชื่อฟังคุณ
ก่อนที่จะถึงสัปดาห์หน้านะคะบรรณาธิการข่าวความมั่นคงของไทยคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์เตรียมที่จะเดินทางไปกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วเพื่อเกาะติดสถานการณ์การชี้แจงในศาลโลกมาให้เราได้รับทราบนะคะคืนนี้ดิฉันเชิญคุณเสริมสุขมาพูดคุยกันก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะคุณเสริมสุขคะคงต้องขอความชัดเจนเรื่องของประเด็น vicinity นะคะพื้นที่รอบปราสาททำไมครั้งนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะต้องจับตามองคะ
ครับ เพราะว่าถ้าดูคำตัดสินในปี 2505 เนี่ยมันมีอยู่คำนี้อยู่คำหนึ่งคือ vicinity เนี่ยครับที่บอกว่าฝ่ายไทยจะต้องถอนกำลังออกจาก vicinity พื้นที่รอบข้างเคียงปราสาทเพราะคำว่า vicinity เนี่ยมันเท่าไหร่ หลังจากนั้นในวันที่ 10 กรกฎาคมปี 2505 คณะครม.ในสมัยนั้นนะครับของจอมพลสฤษดิ์เนี่ยท่านก็ตีเส้น vicinity ให้ก็คือ 100 เมตรทางทิศตะวันตกแล้วก็มี 20 เมตรทางตอนเหนืออันนี้จะเป็นแผนที่ระวังดงรักนะครับซึ่งเป็นแผนที่ที่ทำขึ้นในปี 1907 แล้วก็ตีพิมพ์ในปี 1908 ซึ่งกัมพูชาเนี่ยต้องการให้ศาลนะครับใช้แผนที่
ค่ะ
ตามที่ระบุในระวังดงรักเนี่ยเป็นเส้นเขตแดน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็มีความถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับในช่วงที่มีคำตัดสินของศาลในปี 2505 เนี่ยก็มีการพูดถึงว่าในเส้นนี้นะทำในปี 1908 ในขณะที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนชุดแรกเนี่ยยุบไปแล้วเพราะนั้นก็ไม่ได้เห็นด้วยแล้วก็เส้นเนี่ยครับเส้นที่มีการตีนี่ครับอันนี้ก็คือเส้น
ค่ะ
ในแผนที่นะครับตัวปราสาทจะอยู่นี่ถ้าตามเส้นนี้เนี่ยปราสาทจะอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชาแต่ว่าก็มีการโต้เถียงกันว่าแผนที่ที่ทำเนี่ยมันไม่ได้ยึดแนวสันปันน้ำ
ค่ะ
แล้วแผนที่ระวังดงรักเนี่ยครับจะเป็นแผนที่สำคัญที่กัมพูชาจะใช้ในการต่อสู้ผมเข้าใจว่าในวันจันทร์ที่กัมพูชาชี้แจงเป็น ประเดิมนะครับก็คงจะมีการพูดคุยถึงเรื่องนี้ว่าคงต้องให้ศาลเห็นว่าทำไมถึงจะต้องใช้แผนที่ตามที่ระบุไว้ในแผนที่ระวังดงรัก
ค่ะต้องย้ำกันก่อนว่าตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยตามคำพิพากษาเดิมปี 2505 ตัดสินชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นของกัมพูชานะคะ
ครับอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชา
แต่ว่าครั้งนี้ที่กัมพูชายื่นเพิ่มเติมก็คือต้องการให้ศาลระบุให้ชัดเจนถึงพื้นที่เขตแดนโดยรอบปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นประเด็นที่ทางฝ่ายไทยห่วงใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่าในคำร้องของกัมพูชาเนี่ยครับกัมพูชาบอกเลยว่าสถานการณ์สู้รบที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2554 เนี่ยกัมพูชาอ้างว่าเพราะมีหลักเขตไม่ชัดเจนคือกัมพูชาเนี่ยก็มีแผนครับว่าถ้าสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนให้เกิดการสู้รบได้เนี่ยก็จะทำให้ศาลโลกเห็นว่ามันมีปัญหาจริงๆกัมพูชาก็เลยใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ เป็นพื้นฐานแล้วก็ฟ้องในเดือนวันที่ 28 เมษายน
ค่ะ
2554 ให้มีการตีความคำตัดสินของศาลในปี 2505 ใหม่เพราะว่าในปี 2505 เนี่ยไม่มีการพูดเรื่องเส้นเขตแดนเลย เพราะฉะนั้นกัมพูชาก็อยากให้มีความชัดเจนตรงนี้ว่าถ้าศาลชี้ตรงนี้เป็นเส้นเขตแดนเนี่ยมันก็จะ พื้นที่ 4.6 ที่ฝ่ายไทยบอกว่าอยู่ในเขตไทยเนี่ยมันก็จะไปตกอยู่ในเขตแดนของกัมพูชา
ค่ะแต่จากเมื่อสักครู่ที่เราฟังความเห็นของนักกฎหมายระหว่างประเทศก็ดูเหมือนจะค่อนข้างมั่นใจในเชิงที่ว่า คำตัดสินของศาลโลกในครั้งนี้ไม่น่าจะพิจารณาหรือว่าไม่น่าจะชี้ประเด็นเรื่องเขตแดนใช่ไหมคะไม่น่าจะครอบคลุมไปถึงการรื้อใหม่
ครับ ใช่ครับอาจารย์นพนิชนี่ผมว่าท่านก็ตั้งข้อสังเกตอย่างที่นักกฎหมายหลายๆท่าน เข้าใจนะครับอันนี้นะครับคือเส้นหลังจากที่ศาลตัดสินเมื่อปี 2505 บอกว่าปราสาทอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชา
ค่ะ
แต่ไม่บอกว่าพื้นที่ปราสาทเท่าไหร่แล้วบอกว่าทหารไทยเนี่ยต้องถอนกำลังออกจากตัวปราสาทก็เลยมีคำว่า vicinity ออกมาก็เลยทำให้มติครม.ในปี 2505 นะครับมีการตีเส้นขึ้นมาครับคือเส้นนี้นะครับทางตะวันตกของตัวปราสาท100 เมตรแล้วทางเหนือของบันไดขั้นสุดท้ายบันไดนาค20 เมตรก่อนไปที่ช่องบันไดหักพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ150 ไร่ก็เป็นพื้นที่ที่ไทยให้เป็น vicinity ของฝ่ายกัมพูชา แต่ว่าอย่างที่อาจารย์พูดแล้วหลายท่านก็ตั้งข้อสังเกตอาจารย์ ที่ติดตามสถานการณ์พวกนี้นะครับก็จะบอกว่าหลังจากปี
ค่ะ
2505 เนี่ยเรามีการตีเส้นโดยฝ่ายไทยแล้วเนี่ยกัมพูชาไม่เคยทักท้วงแม้แต่ครั้งเดียว
ตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญมาก
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฝ่ายท่านทูตวีระชัยปราศัยเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่จะชี้ให้ศาลเห็นว่าตลอดช่วงเวลาที่มีการตีเส้นตรงนี้เพื่อกำหนดพื้นที่ vicinity เนี่ยกัมพูชาไม่เคยทักท้วงเลยมาทักท้วงหลังเหตุการณ์เดือนกรกฎาคมปี 2551 ซึ่งเป็นช่วงที่ขึ้นทะเบียนมรดกโลกแล้วกัมพูชาต้องการใช้พื้นที่บริเวณนี้ครับที่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทยเนี่ยเพื่อบริหารจัดการพื้นที่กัมพูชามีการตัดถนนขึ้นมาทางด้านนี้นะครับจากบ้านโกมุยเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมกัมพูชาเนี่ยถึงต้องการให้ศาลใช้เส้นนี้เป็นเส้นเขตแดนเพราะถ้าศาลชี้ตามที่กัมพูชาเสนอพื้นที่ด้านนี้ทั้งหมดจะตกเป็นของกัมพูชา
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์อย่างที่อาจารย์พูดแล้วอาจารย์สมปองและหลายๆท่านนะครับก็บอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่เราทำจำลองขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นเส้น1:200,000 คือแผนที่ฝรั่งเศสระหว่างดงรักแล้วก็เส้นนี้จะเป็นเส้นบริเวณแนวหน้าผา
ค่ะ ที่ผ่านมานะคะคุณเสริมสุขพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรถูกพูดถึงกันมากและคนไทยแสดงความเป็นห่วงกันมากว่าครั้งนี้ไม่ว่าศาลจะแสดงท่าทีออกมายังไงจะหมายถึงว่าจะเป็นการตีความว่าพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรจะกลายเป็นอธิปไตยของกัมพูชาหรือไม่ตรงนี้เราจะต้องจับตามองยังไงคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่วันจันทร์จะสู้กันเนี่ยผมคิดว่าแผนที่ระวางดงรักเนี่ยครับจะเป็นแผนที่หลักที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยจะนำเสนอเพื่อชี้ให้ศาลเห็นว่านี่คือแผนที่ที่ฝ่ายไทยเห็นด้วยแต่ฝ่ายไทยก็จะทักท้วงว่าเราไม่ได้เห็นด้วยกับแผนที่นี้เพราะว่าแผนที่นี้นะทำขึ้นมาหลังจากที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนสยามฝรั่งเศสยุบไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ศาลตั้งข้อสังเกตในหน้า 21 นะครับเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากศาลบอกว่าไม่แน่ใจว่าเส้นนี้ที่ร่างขึ้นมาเนี่ยเป็นเส้นเดียวกับที่กรรมการสำรวจสยามฝรั่งเศสเนี่ยได้สำรวจก่อนหน้านี้หรือไม่ว่าเป็นแนวสันปันน้ำซึ่งตรงนี้ ผมคิดว่าทางศาลเองก็คงจะต้องระมัดระวังในการที่จะชี้เพราะว่ามันมีข้อทักท้วงโดยเฉพาะคำพิพากษาในปี 2505 เขียนไว้ชัดเจนมากครับว่าความถูกต้องของเส้นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สงสัยแม้แต่ทางศาลเองก็เห็นว่ามันน่าจะมีความ ไม่ชอบมาพากลหรือว่าไม่ได้ยึดแนวสันปันน้ำอย่างที่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี 1904 ได้ระบุไว้ครับ
ค่ะปัญหาของสองฝ่ายขณะนี้ดูเหมือนว่าจะมาจากเรื่องของการยึดแผนที่คนละฉบับนะคะของไทยและกัมพูชา
ครับใช่ครับใช่
ค่ะ ขอบคุณคุณเสริมสุขมากนะคะกับการนับถอยหลังและอธิบายก่อนที่จะมีการชี้แจงนะคะของระหว่างฝ่ายไทยและกัมพูชานะคะซึ่งสัปดาห์หน้าคุณเสริมสุขจะเกาะติดสถานการณ์มาให้พวกเรารับทราบนะคะขอบคุณมากค่ะคุณเสริมสุขค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะเพื่ออธิบายเรื่องของความหมายพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารและข้อเรียกร้องของกัมพูชานะคะที่ต้องการเรียกร้องให้ศาลโลกตีความในครั้งนี้นำไปสู่การที่ตัวแทนของฝ่ายไทยและกัมพูชาต้องมีถ้อยแถลงด้วยวาจาต่อองค์คณะผู้พิพากษาของศาลโลก 15-19 เมษายนค่ะต้องติดตามความคืบหน้ากันในสัปดาห์หน้าค่ะ